อืม โอเคนะครับดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ โต๊ะจีนเนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องบริหารจัดการ เหตุการณ์ทั่วหน้านะครับ บริหารจัดการอย่างเช่นโต๊ะเสริม จริงๆเจ้าภาพอาจจะ แจก
รู้ไหม
แจกการแล้ว
โต๊ะมีกี่โต๊ะ
และต้องการโต๊ะมาแค่ประมาณห้าสิบโต๊ะ
ให้ทาย ฮะ
แต่พอแขกมานะฮะปรากฏว่าโต๊ะจีนไม่พอก็ต้องมีการเสริมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเสริมให้อย่างน้อยนะครับ
โต๊ะมีกี่โต๊ะ
สิบถึงยี่สิบ โต๊ะเลยนะฮะ
ไม่ถึงว่า
บางร้านบางเจ้านะฮะอย่างเช่นสั่งสี่สิบโต๊ะ นะฮะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ต้องเพิ่มอีกสิบห้าโต๊ะลองดูทีฮะว่า
อันนี้ประมาณหกสิบหกโต๊ะ
เราประมาณการไว้นะครับบางทีมันก็
เราประมาณกลางเอาไว้ประมาณหกสิบหกโต๊ะ
อือ ฮะ
แล้วคนก็มาเต็ม
ครับคนก็มาเต็มบางทีล้นเลยนะฮะเจ้าภาพก็ให้เราเสริมดังนั้น โต๊ะจีนเราก็ต้องเสริมอยู่เลยนะครับเราสำรองไว้
เพราะว่า เสริม ทำไมต้องเสริมวะ
นะฮะเพราะอะไรฮะ
เพราะว่ามันไม่พอ
มันไม่พอครับ
คนมันเยอะเกิน
คนเยอะนะครับผมดูแลงานนี้นะฮะเต็มแล้วนะ
เอามาหกสิบหกโต๊ะก็น่าจะพอ
หกสิบหกโต๊ะยัง ผมว่ามีทะลักแน่
สักพัก สักพักเลยไปนู่นอ่ะ
นะฮะมีล้นแน่นะฮะท่านผู้ชมครับ
นะ พ่อพ่อรู้ไหม
นะฮะ
มีเลยเลยยันเออหน้าประตูทางเข้า
อ่าไปไง
มั่งกลางถนนโดนรถชน
บรรยากาศนะฮะ โอเคฮะที่
ช่วงนี้นะคะเราคงนำเพลงช้าๆกันหน้าเวทีของเราหนึ่งโปรเจกต์
เร็วนะฮะ
ลูกโป่งลูกโป่ง
ฟังเพลงได้ครับฟังเพลงได้บรรยากาศ ผมมองว่านี่ก็สั่งประมาณหกสิบห้าโต๊ะแต่ดูแล้วนะ ผมว่า ต้องมีเสริมอีกประมาณสักสิบโต๊ะแน่นอนเลยดู
ที่เธอนานยังเตือนฉันอยู่เสมอ เธอบอกว่าจากหัวจริงแล้วเธอจะเรียกว่าเจอ รู้ไหมน้ำตาฉันเอ่อ
วัดด้วย
เมื่อเธอหันหลัง จากแล้วลา
ที่วัด
อยากส่งหัวใจฉันไว้ใช้งานแต่ไม่ความสำคัญยกเจ้าของแล้วนะของตาแต่เพลงแรกเลยเหรอฮะ เป็นยุทธศาสตร์ชายงามมีของชอบขอสักอย่างหนึ่ง